กันมโอเคเดคัมมิ่งเดคัมมิ่งเดคัมมิ่งเซฟเจอสกิลเซฟเจอสกิลโอเคเดคัพชิ่งเดคัพชิ่งโอเคเกตเลยดิแทงแทงแทงเกอร์แทงเกอร์บับพาวังฮิวพาวังพาวังฮิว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 แทงบัฟแทงบัฟแทงบัฟเลโกเลโกเลโกเลโโกยูจอสกิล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 บัฟแทงแทงแทงบัฟก่อนแทงบัฟเพื่อนก่อนแทงบัฟเพื่อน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 บับเพื่อนย่าให้เพื่อนตายอย่าให้เพื่อนตายบัฟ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 ผมตาย เลสโกพินซิกเลสโกมพินซิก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 เลสโกพินซิกกูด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  DPS ทมอพินซิกพินซิกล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 พินซิก Nice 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 Good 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 อ๋อวงฮิลวงฮลากให้ขาดวงฮิลวงฮิลวงฮิลใส่เมนบอลวงฮิลใส่เมนบอลวงฮลใส่เพื่อนวงฮลใส่เพื่อนวงฮลวงฮิลล์ Healing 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 Get Healing Area Healing Area More h e a ใรตยมาเมครตายมาเติมเลย กูจับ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 โอเคกูดีพีเอสกูดีพีเอสกูดีพีเอสวีแคนดูอีดวีแคนดูอีดโอเคเลสโกพินโฟเลสโกพินโฟกายลูกแกพินโฟลูกแกพินโฟลูกแกพินโฟทรีทูวันโกพินโฟโกพินโฟโกพินโฟเหลือเยอะอยู่นะนี่อโกพินโฟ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 แอนพินทูพินโฟพินทูมูฟมูฟมูฟกายมูฟมูฟกายมูฟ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 พินโฟพินทูเลสตูเกเตอร์เลสตูเกเตอร์พินโฟพินทูพินที เข้ามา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 เข วินิมองไฟบอลวินิจมองไฟบอลแฟตเว็บเข้ามาเรื่อยๆว่ะเข้ามาเข้ามาเติมเรื่อยๆเราฆ่าเรื่อยๆเราฆ่าเรื่อยๆฮิวฮิวฮิลฮิวเลอร์ฮิลเลอร์ดอนเลดย์ับเฟรนด์ได้ฮิลเลอร์ฮิวเลอร์โฟกัสยับเฟรนด์ใครตายมาเติมใครตายมาเติมใครตายมาเติมครับใครตายมาเติมไน c ์ไน c ์ไน c ์ nice อ่าสกิปแทงกายสกิปแทงสกิปแทงสกิปแทงค์กายสกิปแทงดอนดอนโฟกัสแทงดอนโฟกัสแทง ฝ่ด DPS แด DPS โอเคดอนดอนดอนโฟกัสแทงดอนโฟกัสแทงโอเคโอเคกลไกา e เลสเลสมูฟเลสมูฟทูพินเซเ n ่นเลสเลสมูฟทูพินเ่นนะโอเควเลสมูฟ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 ทูพินเบนขาบนขาวบนขาวค่เดินเข้ามาแล้วถเข้าตรงนี้ถเข้ามาพินถเข้าพินหกพินหกพินหพินซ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 โอเค Q พินซิก Q พินซ Q พินซเลส Q พิน first good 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 Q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  วีดีมอสกิล วินิมอสกิลทูพินซิกพินซิกแอนด์พินเซเว่นอาเคลียดดีเอสเคลียดีดีพีเอสอาร์เซเว่นมาโอเคกูจับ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 โอเคการการวีแคนดูอิดวีแคนดูอิดดันดันบอลลี่ดันบอลลี่ดันบอลลี่โอเควีนี้มอสพินซิกวีนี้มอสพินซิกเห็นป่ะข้างบนข้างบนหอกโดดขึ้นไปหน่อยหอกโดดขึ้นไปหน่อยหอกหอกหอกจ้ำจ้ำทูพินซิกจ้ำทูพินซิกข้างบนข้างบนข้างบน เลสจ้มทูพินซิกเลสจมทูพินซิกสวยคุณบอลสวยเอาให้หมดเอาให้หมดเอาพินหให้หมดเอาพินหกใหมดโอเคลงมาได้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 ลงมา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 โอเคโอเครอรอวีอร์เน็กเวเวติ้งฟอร์เน็กเวฮิลเลอร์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 วงหิวฮิลเลอร์วงหิวฮิลเลอร์วงหิวฮิลเลหิเพื่อนเน็กเว v e กำลังจะมาเน็กเว็กำลังจะมาฮิลเอเอให้เต็มฮิล l ล i ร์ให้เต็มฮิลเล h e a ฮิลเลอร์ฮิลเวยโอเา อ่าโอเคเดคามมิ่งเดคามมิ่งเดคามมิ่งลูกแอดลูกแอดอ่าเวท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 เว็เว็มีเช็คเดมีเช็คกายกายแทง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 บัฟบัฟบัฟแทงบัฟแทงบัฟแอนด์วีพุชทูพินายวีพุชทูพินายแทงบัฟแทงบัฟแทงบัฟวงหิวงหิวงหิวงฮิวกูดกูดกูดโอเคอ่าวีลิมาแฟดเวฟมาแฟดเวฟมาแฟดเวฟอ่าแทงแทงแทงกีบบัฟคีบัฟโยเฟนคีบัฟโยเฟนโอเคคีบัฟฟิงโยเฟนบัฟฟิงโยเฟนบัฟฟิงโยเฟน บัฟฟ okay. okay. uh, ิ้งกับเฟนบัฟฟิ้งกับเฟนโอเคกูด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 สกิปแทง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 ดอนโฟกัสแทงดอนโฟกัสแทงโอเคอ่ากายกายลุกแอสลุกแอสพินพินเทนพินเทนเลสโกพินเทนเลสโกพินเทนทูเกเตอร์ทรีทูวันมูฟทูพินเทนแฟดเว็บแฟดเว็บทรีทูวันเลสโกแฟดเว็บแฟดเว็บแฟดเว็บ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 ที่พินเทนพินเทนพินเทนทูมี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  พินเทนพินเทนอ่ากระชากดีเสาลงมากระชากดีเสาลงมากระชากดีเสาลงมาพินเทนเนเ่นเทนอเซเว่ let's go let's go let's go ตกมยูสกิลทูพินเทนดับดาเมจยูพินเอทูพินเทนไราไรเาไราดับดาเมจทูพินเทนไราใครตายมาเติมนะเขามาเรื่อยๆเขามาเรื่อยๆใครตายมาเติมนะใครตายวะมาเติมฮูดายฮูดาย you can rejoin the fight let's go let's go let's go Let's go I'm dying I'm I'm uh, coming back Let's go Let's go Let Let's let do it Let's do it Go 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 We can do it We can do it Let's move to g e t h e r Let's move to g e t h e r I'm I'm coming I'm coming Focus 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 Don t, Don t, Don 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 forget you พู o แ b ๊บนะ o อเ Go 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 Ah we need we need to clear we need to clear pin seven เดาดีพแอดพินเซข้างบนบนเขาโอเคลุกแอดพินเว่กายลุกแอดพินเซเว่นวีมตูเกเตอร์ทรีทูวันกพินเซเว่พินเว่นพินเซเว่เอาเอาหมดเอาเอาบนเขาหมดก่อนกดกดกดเคลียร์เคลียร์เคลียร์เเนคลียร์เซเว่นเคลียร์เซเวคลียร์เเว่คลียร์เเว่นเควเฟิร์สเคลียร์เซเว่นเฟิคลียร์พินเซเว่น เคลียร์ทิ้งเคลียร์เคลียร์เซเว่นไำมอนำมอนำมอนวินมอลพีเพิลวินมอลพีเพิลผมตายอยู่ผมตายอยู่โอข้ขางในเป็นไงมั่งข้างในเป็นไงมังงงม่ง ังเล่นได้อยู่นะครับ่อเๆเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆ let's go let's go r e j o i the fight r e j o i the fight r e j o i the fight rejoin the fight g y u rejoin the fight แถวโ e กเฟนแ r l your friend โอเคอ่าลูกแอพินนายลูกแอพินนาย g u y ลูกแอพินนายวินิทูโกพินนายทูเกเตอร์วินิทูโกพินนายทูเกเตอร์ที่ w o n e let's go พินนาย let's go พินนาย let's g พินนาย let's go พินนายพินนายพินนายโฉพินนายหน่อยโฉพินนายหน่อยโฉบพินนายหน่อย Uh, focus, uh, focus DPS, focus DPS. Done, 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 done. Uh, done. Focus the tank. Okay. Let's go. Let's go for DPS. For DPS first. Uh, God's Find what you seek through the grace of godly blessings. นีทุกกรุ๊ปอัพพินซิกเล t มูฟ v ู m o v ทุกเกเตอร์ทุกพินซิกมูฟมูฟทุกพินซิกมูฟทุกพินซิกเมนบอลเมนบอลเมนบอลพินซิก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 เล t โกพินซิก and กรุ๊ปอัพลูกกรุ๊ปอัพพินซิกก่อนว่าพินซิกก่อนเธอไปไปยืนวมกลุ่มยืนวมกลุ่มพินซิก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 ใครตายมาเติมใครตายมาเติมใครตายมาเติมตีตีตีเฟลกเธอไปพินเซเว่นตีตีเฟลกเธอไปเซเว่น ตกินซิกสติกินซิกเลสโกเลสโกเลสโก้สติกทูพินซิกสตติกทูพินซิกเคเดย์พุชชิ่ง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 ลูกแก้พินเทนลูกแก้พินเทนทีทูวันเลสโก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 พินเทนเลสโกพินเทนเลสโกพินเทนเลสโกพินเทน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 เลสโกพินเทนพินเทนพินเทนกายพินเทนพินเทนเลสโกพินเทนเลสโกพินเทนเลสโกพินเทน รอระบายมั้ยรีกุ๊บกอนนะโอเครีกุ๊บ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 เอวันรีกุ๊บเอวันรีกุ๊บเอวันดอโก้ดอนโกรีกุ๊บเอวันรีกุ๊บเอวันเอทูเอทูเอทูรีกุ๊บเอทูดอโกดอโก we need to go to getter รีกุ๊บรีกุ๊บร oh, so ีกุ๊บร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 ีกุ๊บแนวรีกุ๊บแนวรีกุ๊บแนว healer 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 friend healer friend healer f r i เฟน เฮลล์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 คาร์มอลคาร์มอวิิทมอวิิทมอวิิทมอลพีเพิวิิทมอลพีเพิวิิทมอลพีเพิลทิงเิลแทร็กเก็ตฮิ่งโก้โก้โก้อ่าเดี๋ยวนะเลติเช็คเลตมิเช็คเลตมิเช็คเลตมิเช็คเิรโอเควินิทกูเพินทูเฟิร์สโอเคนะโอเคนะพินทูเราเล่นเพินทูนะเล่นเพินทู เล่นพินทูพินทรีนะโอเคโอเคเกดเลยดิทรีทูวันเลสโกพินทูแอนด์พินทรีแทงโกพินทรีแทงโกพินทรีเบ็ดเดสกิลเบ็ดเสเบ็ดเดสกิลเกดดลยดิโฟแฟดเวฟเกดเลยดิแฟดเวฟทรีทูวันยูสิตยูสิตแทงแทงบัฟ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 แทงยูสยูสบัฟแทงมอดีเพสมอดีเพสไนส์ไนส์ไนส์อินนี้มอดีเพสกูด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 แทงบัฟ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 บัฟบัฟบัฟ ฮิลเลอร์ฮิลเลอร์วงฮิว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 อ่กนแทงอนแทงกายอิกนอแทงอิกนอแทงอิกนอแทงอินนแทงก์อิกนอแทงกอร์โฟกัสเีพีเอโฟกัออพินพินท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 กพินทรอปดาเมจทูพินทรอปดาเมจทูพินทรก สามสองหนึ่งยูซิตยูซิตไดเมททูพินทรีไดเมททูพินทรี โอเคใครตายมาเติมต่อมาเติมต่อมาเติมต่อยังไหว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 คอมอนคอมอนรีจอยเดไฟรีจอยเดไฟรีจอยเดไฟือยเดไฟรีจอยเดีือดไฟรีจอยเดือดไฟรีจอยเดือดไฟรีจอยเดือดไฟแอนโฟกัสโฟกัสพินพินนายโฟกัสพินนายเลสโฟกัสพินนายโอเคโฟกัสพินนายกายโฟกัสพินนายพินนายพินนายไนไนโฟกัสพินนายพินนายพินนายคำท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 ำแอดโฟกัสพินนาย Okay, here. okay, we need we need to recoup, we need to recoup. Lego first, Lico first, Lakeop first. A one, A one, A1. Let's let's lego A1. Let's lego A1. A1, A1, first, A1 first. ปล่อยตายเลยครับปล่อยตายเลยปล่อยตายเลยปล่อยตายเลยครับปล่อยตายเลยเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีเดี๋ยวก่อนลงอ่ะเรากินยากินยาระเบิดด้วยนะแล้วก็แทงบัฟดีๆโอเค let's go A 2รีกรุ๊ป A 2 let's รีกรุ๊ป A 2หาหากลุ่ม DPS เขาให้เจอรีกรุ๊ป A 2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  เขามาเข้ามาีกุ๊บดีกุ๊บดีกุ๊ีกุ๊ปล่อยตายเลยครับดีกุ๊บเฟิสต์ดีกุ๊บเฟิสต์ีกุ๊เฟิีกุ๊เฟเล่นพินเจ็ดกันรอนะรอนะมาเมาเติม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 รอเพื่อนรอเพื่อนเรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนรอพื่อนรอพื่อนรเพื่อนเมมเวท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 ดนโก้ดันโกดันโกดนโกดนโกด ดันโก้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 ขมอนวินิมอวินิมอวินิโคสเกเตอร์ดันโก้ดันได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 ้ได้ดัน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 ได้พีซดันได้พีซคัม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 วินิมอลพีเพิลวินิมอลพีเพิล เรียเรีย e เรีอ่าขอพินเขอขอลงพินเ็ดลงพินเจนะตี้เฟกลงแถวแถพินสิโอเคไหมตีเฟกลงพ okay, ินสิบโอเคพินเลสเลสม s ฟทูินม e t ่น t ่น o ก move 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 move, move pin and focus to stone focus to stone แทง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 โฟกัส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 ับับยูยสกิลยูยสกิล ทูมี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 แอม j ัมปิ้งทูมีพินเอเลเว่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 นโอ้เอเลเว่นเอเลเว่นเอเลเว่นไนท์ไนท์ไนท์คุดคูดคุดคูดบุกลงมาเดินเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาพินเจ็ดพินเจ็ดหลบหน่อยพินเจ็ดเดินลงเดินหลบหน่อยพินเจ็ดเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาบุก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 ทูเกเตอร์บุกทูเกเตอร์บุกทูเกเตอร์อยู่เรืวงฮิวอยากขาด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 วงหิวอยากขาดวงฮิวอยากขาดฮูดายเทงซัมมันเกตฮูดายเทงซัมมันเกตฮูดายเทคซัมม Take someone, take someone, take someone. Who does take Move to pin, move to pin four, move to pin four, move to pin move to pin move to pin move to move to four, move to move to pin four. move to pin move to pin Keep killing pin Keep killing pin guys. Take take and keep killing pin Nice, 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 nice. วินิมอลพีเพิลวินิมอลพีเพิลเทคซัมมอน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 เกตเทคซัมมอนเทคซัมมอนฮูได้เทคซัมมอนเทคซัมมอนเกตไนส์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 คำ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 รีชาร์เดอร์ไฟรีชาร์เดอร์ไฟรีราร์เดอร์ไฟกายรีชาร์เดอร์ไฟ โปกัสออนพินไฟออนพินโฟพินไฟอพินโพินไฟอพินโฟไฟอนโฟไฟทำทำทำไฟอนโฟไอนี่มอดีพเอสมอดีพีเอสมอดีพีเพินโมอดีพีเูพินโฟายมอดีพีเพินโไรนวไรนวไรนวสกิปแทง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 อันทำำกูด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 กดลูกแอปพินอกแอปพินนายนะลกแอปพินนาย ูแกพินนาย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 คำพินนาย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 วีเพพินนายวีเพพินนายวีเพพินายเพพินนายฮะลื่นดูลื่นดกี่นาทีกี่นาทีสองนาทีปะสองนาทีสามสิบโอเคเลทเลทเทคซัมมอนเกตเทคซัมมอนเก สมภกตสเตพินซิกสเตพินซิกสเตพินซิกงสเตพินซิกพินซิกพินซิกวีนี้ทุกเพินพินซิกเฟิร์สพินซิกเฟิร์สดดาเมจทพินซิกดดาเมจทพินซิกดับดาเมจพินซิกดัดาเมจทพินซิกแทงเอาไว้ยูสบรฮีเลอร์ฮีเลอร์โฟกัสโฟกัสเฟนโฟกัสเ พุชพุชพินซิกเอาพุชพินซิกดันไปดันไปดันไปใครตายมาเติมใครตายมาเติมนี่ตู้คิวเฟิร์สบินตู้คิวเฟิร์ส let's go let's go let's p u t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  nice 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 ดีดมอ D P S มอ D P S พุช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 พินซิกแอนด์พินเซเว่นพินซิกแอนด์พินเซเว่นแด่ D P S แอดพินเซเว่นลูกแก้พินเซเว่น ขมอนขมอนวินิมอลพีเพิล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 ไอคือวินิมอลพีเพิลสี่สิบวิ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 สโตนสโตนสโตนการสโตนสโตนคำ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  20 uh, 20 ờ xe second. dì yeah, quá. dì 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 dì